อือหือครับดูครับผม โอ้โห เท่มากเลยอะคู่นี้
นี่ มึง จับมือกัน นะไอ้ต้องอวย
สวัสดีครับชนะต้องซุย วันนี้เนี่ยผมจะมาเกาะติดชีวิตซูเปอร์สตาร์ของฟรอนตาเล่ นี่
สวัสดีครับ กี่โมงกันล่องตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยผมเป็นคลิปที่มาเกาะติดวิถีชีวิตของชนาธิปที่ญี่ปุ่นหน่อย ตอนนี้ในเก้าโมงเช้าเราก็จะเดินทางไปตามติด วันนี้ตอนเช้ายังไงบ้างพี่ เวลาทุกวันเนี่ย
ก็ เฉพาะวันนี้เพราะเมื่อเมื่อวานเราแข่งใช่ไหมล่ะ
อ่า
ดูวันครับเราแข่งดึกใช่ไหมล่ะ
อ่า
เรากว่าจะกลับบ้านกินข้าวก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งกว่าจะได้นอนใช่ไหม
อ่า
เช้าเขาก็นัดเอ่อซ้อมเจ็ดโมงเพราะว่าเวลามันก็ต้องเลทตามเวลาตอน หลังแข่ง
หลังแข่ง
ก็ คือ วันนี้เราก็ตื่นแบบแปดโมงครึ่ง
อ่า
ออกเก้าโมงเพื่อที่พี่จะไปกินข้าวที่หอทุกวัน
ข้าวที่หอที่มันมีอะไรดี มีครบโภชนาการครบอ่ะ
มาเออ เออใช่โภชนาโภชนาการครบมันก็ มันมันก็ทำให้เรามีร่างกายที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอาหารเอ่ออาหารเช้าเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
อาหารที่สำคัญที่สุดในทุกๆมื้อสำคัญที่สุด
อ๋อ ก็ต้องเน้นตอนเช้าหลักๆเลยอะ
ใช่มันก็จะมีพละกำลังในการซ้อมมี
อ่า
มีเอ่อโปรตีนทำให้เราเนี่ย สามารถช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้ไง
สุดยอดนี่วิถีชีวิตมืออาชีพ
ต้องก็คือจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องกินข้าวเช้า
ฟังไว้นะ
แล้วก็
ต้องตื่นไปกิน
แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ย
อ่า
คือถ้าไม่ไม่ใช่ซ้อมสิบโมงอะปกติซ้อมสิบโมงใช่ไหมล่ะ
อ่า
บางทีก็ซ้อมเก้าโมงครึ่งเก้าโมงสี่ห้า
อ่า
เราก็ต้องตื่นแบบเจ็ดโมงนิดๆเจ็ดโมงครึ่งเพื่อไปกินข้าวเช้าไม่เกินแปดโมงสิบห้าแปดโมงครึ่งอะไรเงี้ย
อืม ขับรถไปไกลไหมจากนี่ไป
จากบ้านพี่ไปสนามซ้อมประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
จากสนามจากบ้านพี่ไปสนามแข่งก็ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงโอ้ก็มันอยู่ในโซนแบบกลางๆหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่จากบ้านพี่ไปโตเกียวก็ครึ่งชั่วโมง
ก็คือมันอยู่ตรงกลางไปไหนก็ได้ตรงเนี้ย
ใช่แต่ถ้าจากสนามซ้อมไปโตเกียวประมาณ สี่สิบห้าสิบนาที
อ่า มันก็ออกไปข้างนอกหน่อย
อืม
นี่ เดี๋ยวผมจะพาเกาะติดทั้งวันว่า วันเดย์กับชนาธิปเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ตอนอยู่ญี่ปุ่น
ไม่ใช่ถ้าเองไม่มากูก็คงไม่ทำอะไรแต่เองมาเออกูมีเพื่อนเล่นละกูมีเพื่อนไปละ
เออ ไปหาอะไรทำหน่อยวันนี้
เออ
เดี๋ยวรอดูกันครับ นี่ใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนี่เหมือนบ้านหลังที่สองแล้วนะ
โอ้โห อยู่มานานกว่า
อยู่กับเล่นไทยลีก
เล่นไทยลีกเล่นกี่ปี
ห้าหกปี
ห้าหกปีอยู่นี่เล่นเจ็ดปีแล้ว
โคตรไวอ่ะ
ไว
ไวและนานนะ
ตอนที่เองไปอยู่พี่ตอนนั้น ปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดก็น่าจะปีที่สอง
ไอ้ ไอ้ตองเพิ่งอายุยี่สิบสองเองอะ
เออ
ตอนนี้ล่อไปจะยี่สิบเก้าแล้วยี่สิบแปด
ยี่แปดละ โอ้ถือว่าไวแต่ตอนนี้นี่ถือว่าจากวันนั้นถึงวันนี้นี่การใช้ชีวิตญี่ปุ่นนี่คือแบบ
เออก็ ชิลแล้วก็สบายแต่พี่ไม่ค่อยชอบไปเที่ยวแบบไกล
สบายเลย ขับรถเหนื่อยนะ
ๆ <laughs> ต้องมีคน
ต้องมีคนไปด้วยเออ
ชวนไป ชวนไปถ้างั้นไม่ไปอะอยู่ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ทุกวันเลยไม่เบื่อ
แต่เมืองนี้ก็สงบนะ คาวาซากิโยโกฮาม่านะ
เออ ก็สงบโยโกฮาม่าไม่ค่อยสงบหรอกจริงๆ
คนเยอะ
คนเยอะจริงๆสถานที่มันสถานมีสถานที่เที่ยวเยอะโยโกฮาม่ามีพวกกันดั้มมี
อืม เออกันดั้ม
เออ แล้วก็แต่คือให้ไปอีกรอบพี่ก็ไม่ไปนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเออพี่ชอบไปเที่ยวครั้งเดียวแล้วก็แบบ
พอแล้วให้ดู
เออ คือมันต้องมีคนที่เราอยากจะพาไปเองเข้าใจปะ
เออใช่ใช่
ก็อยู่ให้ชนะไปคนเดียวไม่ไปหรอก
อินดี้ไป
เออ แต่ให้แบบเข้าอยู่ในเมืองโตเกียวไปหาร้านกาแฟ search ไปคนเดียวประจำชอบ
อ่าอันนั้นก็คือไป นั่งชิลเลย
เออพี่ก็ชอบไป search เอ่อ จี พี เอส อะ ไปหาร้านกาแฟก็ไปนั่งชิลชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า
นั่งทำนู่นทำนี่เล่นกงเล่นเกมเอากล้องไปถ่ายรูปเล่นอะไร
อ่า
เนี่ยเองมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถ่ายเองนานๆจะมีโมเดลนายแบบ
สุดยอด ในแบบในแบบ อันนี้เรามาถึงสนามฝึกซ้อมแล้ว
แล้วมัน
นี่นะครับ
เนี่ยสนามซ้อม
นี่สนามซ้อมคาวาซากิฟรอนตาเล่
ขับเฮาขับเฮาใหญ่ปะ
เขาใหญ่มากอ่ะ ผมเคยมาอยู่โห
เออ แต่ตอนนั้นเองมาหนาวดิ
หนาวฝนตกโอ้แต่วันนี้อากาศดี นี่ครับมามาดูซ้อมกันหน่อย ต้องบอกสนามซ้อมของฟรอนตาเล่เนี่ยบรรยากาศโคตรดีคุณผู้ชมดูดิ นี่บรรดารถของนักฟุตบอล มีสนามหญ้า ห้องน้ำ เดินตรงข้างหน้าไปก็เป็นสนามฝึกซ้อมแล้วนะครับ คือบรรยากาศดีนะผมมาเนี่ยคือแบบลมแรงตลอดไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะ เก็บภาพมาฝากเล็กๆน้อยๆ เขาห้ามถ่ายที่เนี่ยเขาค่อนข้างเคร่งนะ ฟรอนตาเล่เนี่ยให้ดูวิวแค่นี้ก่อนแล้วกัน คือเขาไม่ได้ให้ถ่ายเยอะ ระหว่างรอดูพี่เจ ซ้อมผมมาดูได้แต่ผมไม่สามารถถ่ายได้ แต่บรรยากาศดีอยู่ อ่ะเนี่ยแหละหนึ่งวันกับชนาธิปรอต่อ นี่ข้างหลังบรรยากาศการฝึกซ้อม ถ่ายให้ดูวิวได้อะแต่ถ่ายให้ดูตอนซ้อมไม่ได้ โอนิกิเนี่ยค่อนข้าง เคร่งเครียดมากเรื่องของการถ่ายครับถ่ายได้ประมาณนี้ดูบรรยากาศ feel ดีอยู่นะ โอ้โห โหดไป โอ้โหเท้าซ้ายเนี่ย <laughs> แชมป์ป่ะไปแชมป์ป่ะ ไปแชมป์ป่ะ นี่ครับคือบรรยากาศหลังจากซ้อมเสร็จนะครับ ชนาธิปแล้วก็คู่หูของเขาครับผม สุดยอดว่ะ นี่มันคือทีมระดับเทพจริง
ต้องสัมภาษณ์พี่วิวเลย
พี่วิวครับเป็นไงบ้างครับ อืม อะไรนะ ยังหล่อเหมือนเดิมนะ
ตัดผมทรงเดียวกันเลย
ทรงเดียวกับพี่เลย
บางเหมือนกัน
เท่เท่มันโอ้โห
สมาคมคนผมน้อยไง
คือมาดูซ้อมนี่ต้องบอกว่าเท่มากเลยอะคู่นี้
นี่ มึงไปขึ้นไปอยู่
เสียงดังตลอดเลย
พี่มีเสียงดังตลอดเลย
พี่มิว
เออ
น่ารำคาญวะ
ต้องยิงต้องยิงใช่ปะ
น่ารำคาญวะ
ไม่ไม่ต้องอย่างนี้ป่ะ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะต้องอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงเรา
นี่
เออ
ทำมาได้ห้าหกปีแล้ว
นี่
เสียงดังทุกสนาม
เออไปตึงซะละ
เช้าเช้ามาเขาโอไฮโอโกไซมัสเสียงดังที่สุดเลย
ล่ะ
เออ
สุดยอดสุดยอด หลังจากที่พี่เจเขาซ้อมในสนามเสร็จเนี่ยต่อเนื่องนะครับเขาก็จะเข้าไปที่ ที่เขาเรียกอะไรคลับเฮาส์ของสโมสรฟรอนตาเล่ต่อแล้วก็จะเข้าไปแบบฟิตเนสไป รักษาบำรุงร่างกายต่างๆนะถ้ากับวันหนึ่งเนี่ยพี่เจเนี่ยอยู่สนามฝึกซ้อมประมาณแบบ สี่ห้าชั่วโมงเลยแล้วก็ที่ฟรอนตาเล่เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าซ้อมเสร็จอ่ะเขาจะต้องอยู่กินข้าวด้วยกันเออนี่ระหว่างที่ พี่เจทำนู่นทำนี่ในคลับเฮาส์ผมก็นั่งชิลในรถรอ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันนั่งชิลได้ยาวๆเลยเพราะว่า บรรยากาศดีมากอะวันนี้ผมมาไม่ร้อนเลยอะมันหนาวแบบดีอะมันคือดีอะ หลังจากที่ part เรื่องของฟุตบอลเนี่ยจบแล้วมาดูชีวิต แบบสบายๆของชนาธิปกันหน่อย เป็นไงครับผม บอลไม่ทำฟุตบอลทำอะไรบ้างไม่เตะบอล
ถ้าไม่มีคนมาหรือว่าแล้วแต่อารมณ์
อ่า
บางทีก็เข้ามานั่งร้านกาแฟร้านประจำ
เออเออ
บางทีก็ search จาก Google Map
อ่า
ก็ไปร้านนู้นร้านนี้แล้วก็ไปนั่งชั่วโมงสองชั่วโมง
เออ
ถ่ายรูปกลับ
ผ่อนคลาย
เออ นี่ต้องมาก็เลยต้องพามาร้านประจำหน่อย
เดี๋ยวมาดู นี่ร้านนี้ ร้านเท่ชื่อร้านอะไรพี่โค
โอปิคายัง
โคปิคายัน
เป็นร้านกาแฟของอินโดนีเซีย
คืออะไรอินโดได้ปะอินโดสีเหลือง
อินโด ทีเด็ดก็คือกาแฟ
กาแฟอะ อยู่คนดังเลยครับ นี่นี่ฮะต้องบอกว่า ดังที่สุดแล้วตอนนี้สำหรับชนาธิป อือหือครับดูครับผม อืมนี่เห็นไหมนี่คือซุปตาของจริงครับ ขนาดมาดื่มกาแฟเนี่ย ยังนี่เลยครับ เป็นไงครับ
ตื่นเต้นเขิน
วันนี้วันที่สองฮะ
อย่าคิด อยู่นาน นะ
คำเฉยๆ
แล้วร้องไงต่อนะ
จะหวานจนเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ปะ เฮ้ย ไม่เหมือนกับของเรา
ล่ะไม่เหมือนใช่ป่ะเนี่ย
ใช่
กับของเรา
จับมือกันหรือแตะมือกันจะแหละผมจำไม่ได้
จับมือกัน นะไอ้ต้องอวย มีป้ายให้หยุดเราก็ต้องหยุดไม่งั้นโดนจับ
อ๋อ วันนี้ภารกิจมีอะไรมา
จะพาต้องซุยเนี่ยไปกินเนื้อย่างร้านประจำ
อืมแล้วประจำพี่
ที่ผม ใช่ว่ามันอร่อยแค่ไหนร้านนี้นะ
ทำไม
ผมไปกินตั้งแต่มันเปิด
ตอนนี้
วันแรก
ตอนนี้มันปิดแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่
อ๋อนึกว่าปิดแล้ว
ไปจนรู้สึกเจ้าของร้านต้องให้ไลน์ชนาธิปอะเพราะชนาธิปถ้าไปแล้วไม่ได้กินชนาธิปจะหงุดหงิด
อ๋อ อ๋อ
ชนาธิปหลังๆ ไปแล้วมีอาการงอนไงถ้าไม่ได้กินนะ
อ๋อถ้าไม่ได้กินนะ
เออเจ้าของร้านบอกเอาไลน์มึงมา แล้วมึงก็ไลน์มาหากู เออเราก็เลยสบายแล้วคราวนี้
คือทีเด็ดเลยอะทีเด็ดเลยอะ
ก็ทุกวันต้องจองโต๊ะให้ชนาธิปไว้หนึ่งโต๊ะ
เออดิ แขก วี ไอ พี ว่ะ
อืมเพราะชนาธิปไปกินคนเดียวแบบพี่กินไวไง
อ่า
สั่งจะแบบเหมือนเดิมกลับ
แบบเดียว
แป๊บเดียว
แต่วันนี้ก็นั่งกินนั่งคุยกันหน่อย
แจ๋ว อืม
อยู่ ต้องบอกว่าพอตอนนี้ผมมาเจอพี่เจอีกรอบตอนอยู่ฟรอนตาเล่ปีที่สองนี่ เขาดังมากกันเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยเดินไปร้านกาแฟเนี่ย
ขนาด
คนขอถ่ายรูปกันโคตรเยอะเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ้
เอ ย เออคือ
จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า
ตอนอยู่ซัปโปโรเนี่ยว่าดังอะนะ ตอนอยู่ซัปโปโรเนี่ยคือซุปตา เดินไปไหนไม่ได้นะ คนรู้จักทั้งเกาะ
ไม่เอาต้อง
เออ เรื่องจริง
เหี้ยถลอกไปหมดแล้ว <laughs> ชอบใจจังกูเป็นนักคอมดีกว่า
เออ เดี๋ยวดูก็ดูคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดต่อให้
เหรอ
คลิปที่ผมถ่ายไว้มาหมดแล้ว เดี๋ยวอินเสิร์ต
ไม่เอาดี
เอ้ยเท่ คนขอถ่ายรูป
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงจริงจริง
ไม่ต้องพูดต้องพอ
แล้วมื้อค่ำของวันนี้ก่อนจะไปพักผ่อนเนี่ย ผมก็ไปกินเนื้อย่างร้านประจำของพี่เจชนาธิปก็อยู่ใกล้กับที่พักของเขานะครับ ในเมืองของคาวาซากิ อร่อยมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมเก็บมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เล็กๆน้อยๆแล้วกัน นี่ก็เป็นชีวิตของชนาธิปที่ฟรอนตาเล่นะครับ บอกเลยว่าเขายังคง มุ่งมั่นตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทยสู้จนสุดทาง บอกเลยนะครับ แฟนบอลชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เจชนาธิปกันได้นะครับ ทุกกำลังใจเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พี่เจชนาธิปมีพลังสู้ต่อจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในคลิปนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มนะ เก็บมาฝากกัน เพราะว่าผมไปหาพี่เจไปญี่ปุ่นก็เก็บภาพมาฝากกันเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะในคลิปนี้ฝากด้วย ไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ